แปดโมงสี่สิบสองนาทีนะครับ ที่จับแพะชนแกะ หลังเขื่อนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอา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  เดี๋ยวสิ แป๊บนึง อ่ะ แบ่งแบ่งกันครับ กฐินครับกฐิน อ่ะ ธรรมชาติดีมากๆเลยนะครับ สวยงามครับสวยงาม